นิ้วครึ่ง ความยาวเส้นรอบวงนั้นก็คือ เก้าจุดสี่สอง เมตร ความยาวของร่ม พ่อปุ๊กห่างนี้ละมันมา สูดินสิบหก สิบหก ผู้ให้การสนับสนุนทีมงานหมากอร่อยหอมทีมงานซุ้มกิ่งทอง จัดทำโดยทีมงานหมากอร่อยหอมและทีมงานซุ้มกิ่งทอง รับประกันคุณภาพโดยช่างคิว รับประกัน เต็มที่บอกว่าเต็มระบบ สถิติปีที่แล้วพอได้เล็ม ราคาคุย พอได้เชื่อจะกินมือเล็บในละผมนะจุดแล้วครับท่าน จุดแล้วครับท่าน เข้าแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ อย่างสวยงาม
ช่างเตอร์ลูกช่างต่อย ให้ไปพบกับเพื่อนอยู่ที่ลานจุดใช่ไหมครับเออไปด้วยช่างเตอร์ ลูกช่างต่อย ตระกูลตอนะครับ
ขอบคุณ
ขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแจ้งเวลาเป็นทางการของลบมิดเซล แดง สองกระต่ายแดงครับ ทำเวลาได้หนึ่งเก้าเจ็ดจุดแปดสามวินาทีครับตัดหกสิวิ ยังคงเหลือ